มีใครเคยประสบปัญหาแบบนี้ไหมครับ อยากกินกาแฟมากแต่ไม่มีเงินซื้อกาแฟดีๆที่ร้านกิน แง่ พอซื้อเป็นเมล็ดมาก็ไม่มีเครื่องบดที่จะเอามาบดเมล็ดกาแฟ แง่ จนคุณต้องเอาค้อนมาทุบแล้วมันก็ออกมาไม่เหมือนกัน แง่ และถึงตื่นเช้ามารีบไปทำงานก็ไม่มีเวลามารอน้ำเดือดอีก แง่ ปัญหาทั้งหมดนี้จะหยุดไปนะครับ ถ้าคุณกินกาแฟ cold brew ที่ชงมาเรียบร้อย พร้อมดื่มได้ทันที ซึ่งสามารถเตรียมได้อย่างรวดเร็ว หยิบออกมาจากตู้เย็น บิดออกเท ดื่มแล้วไปได้เลย และผมเองนะครับ ก็อยากจะแนะนำสปอนเซอร์ของผมกาแฟ cold brew แบรนด์ phirom จะกินเมื่อไหร่ก็แค่บิดออกเติมน้ำหรือนม มนุษย์มนุษย์มันสักนิดนึงกินดื่มด่ำแล้วก็เรียบร้อย โดยกาแฟนี้นะครับเป็นกาแฟคุณภาพสูงถุง หนึ่ง ลิตรมีราคาอยู่ที่ราวๆสามร้อย บาท ชงได้ สิบถึงสิบห้า แก้ว ตกแก้วละ ยี่สิบ บาทเองถูกกว่ากินข้างนอกตั้งเยอะ ซึ่งกาแฟนี้นะครับจะเป็นกาแฟดำแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ผสมน้ำตาล สามารถไปชงต่อได้ เปิดแล้วอยู่ในตู้เย็นได้ถึง สี่สิบห้า วัน สามารถกินกาแฟดีๆ แบบกระเป๋าตังค์ไม่ระเบิดได้แล้ว เย้ แถมทางแบรนด์นะครับยังมีประเภทเมล็ดให้เลือกได้อีกหลากหลายด้วย ทั้ง Peaberry Golden Cherry Brazil ใครอยากลองก็ไปกดสั่งกันได้เลยนะครับ